โลกไม่หยุดนิ่ง เราจึงต้องเรียนรู้ เรามาเรียนรู้ด้วยกันนะคะ ขอต้อนรับสู่ GirlOne Podcast ค่ะ
เรามักได้ยินผู้ใหญ่ปลูกฝังและสั่งสอนเราตั้งแต่เด็กใช่ไหมคะว่า เราต้องเรียนให้เก่ง เราต้องเรียนให้สูง เราถึงจะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานและมีรายได้ที่ดีด้วย ในขณะที่ทางเลือกอื่นที่เป็นการคิดนอกกรอบอาจจะถูกมองว่าเป็นอะไรที่ไม่ก่อให้เกิดประโยชน์ไม่เห็นมีมูลค่าเพิ่มขึ้นมาได้เลย แต่อนาคตอาจไม่ได้เป็นเช่นนั้นแล้วใช่ไหมคะ บางครั้งการที่เรามีความรู้แบบเป็ด อาจจะดีกว่าการที่เรามีความรู้หรือเฉพาะด้านที่เชี่ยวชาญ จริงหรือเปล่าหนอ หัวข้อที่จะมาชวนคิดในวันนี้ก็คือ ความรอบรู้คือคำตอบของโลกในอนาคตนะคะ ด้วยยุคสมัยที่เปลี่ยนแปลงไป ทำให้การรู้กว้าง และความสามารถในการเชื่อมโยงความสัมพันธ์ของสิ่งต่างๆได้ มีแนวโน้มที่จะมีความสำคัญพอๆกับการรู้ลึก และความเชี่ยวชาญในศาสตร์ใดศาสตร์หนึ่งโดยเฉพาะ จริงหรือที่เขาเปรียบเทียบว่าการรู้กว้าง กับการรู้ลึกหรือเชี่ยวชาญ อะไรมันดีกว่ากัน จริงๆมันก็มีข้อดีทั้งสองอย่างนะคะ มีทั้งข้อดีแล้วก็มีทั้งข้อด้อย แต่อะไรคือคำตอบที่เราต้องการ ก็เป็นสิ่งที่เราต้องคิดต่อนะคะ จากการพัฒนาอย่างรวดเร็วของเทคโนโลยี ประกอบกับสถานการณ์ความไม่แน่นอนในสังคมปัจจุบันนะคะ ทำให้การเรียนรู้เชิงลึก ไม่ได้เป็นทุกอย่างอีกต่อไปแล้วนะคะ ในบทความนี้เขาค่อนข้างจะย้ำและก็เน้น ว่าการเรียนรู้เชิงลึกไม่ได้เป็นทุกอย่างอีกต่อไปแล้ว เพราะโลกของเราหมุนไปตลอดเวลา ผู้คนจึงต้องมีการพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ หลักการทางความคิดก็ไม่ควรจะยึดติดกับหลักการเชิงลึกเดิมอีกต่อไปเช่นกัน ดังนั้นจะเห็นได้ว่าการที่เราเรียนรู้ อย่างกว้างขวาง หรือเรียนรู้กว้างๆได้กลายเป็นที่นิยมในกลุ่มผู้คนสมัยใหม่นะคะ เพราะว่าสังคม ในปัจจุบันนี้มีความซับซ้อน ผนวกกับสถานการณ์ที่ไม่แน่นอนในปัจจุบันส่งผล ให้เกิดการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมการเรียนรู้จากการเรียนรู้เชิงลึก สู่การเรียนรู้เชิงกว้าง ด้วยความหวังว่าจากผลกระทบ ของการเปลี่ยนแปลงให้น้อยที่สุดนั่นเองค่ะ ลองมองย้อนกลับไปในอดีตอีกครั้งนะคะ อย่างการทำธุรกิจในอดีตเมื่อ 40 หรือ 50 ปีที่แล้ว มักจะมีการกล่าวถึงความสามารถเฉพาะทาง การเป็นผู้เชี่ยวชาญเชิงลึก ซึ่งวลีเหล่านี้เป็นภาพสะท้อนหลัก ของความคิดการเรียนรู้เชิงลึกทั้งสิ้น และความคิดนี้ยังถูกปลูกฝังในตัวเราใช่ไหมคะ ด้วยหลักการที่ว่าการเติบโตในหน้าที่การงาน ต้องมาจากการที่เรามีความรู้เชิงลึกเฉพาะทางเท่านั้น เรียกว่าต้องมีความเชี่ยวชาญในศาสตร์หรือสาขานั้น ตัวอย่างนะคะ ในอดีตอาชีพแพทย์ที่จะมีความรู้และเป็นผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางไปด้วยใช่ไหมคะ เช่น เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านโรคหัวใจ แต่แล้วการเป็นแพทย์โรคหัวใจก็ยังไม่เพียงพอที่ต้องมีความเชี่ยวชาญเพิ่มเติม อาจจะต้องมีศัลยแพทย์หัวใจ ซึ่งจะต้องรู้ลึกในสิ่งใดสิ่งหนึ่งไปเรื่อยๆ มุ่งเน้นที่จะไปการพัฒนาความเชี่ยวชาญ เพื่อการก้าวสู่ตำแหน่งที่สูงขึ้น และได้รับผลตอบแทนที่เพิ่มขึ้นเช่นกันใช่ไหมคะ จึงทำให้เห็นได้ว่าปัจจุบันนี้ผู้ที่ดำรงตำแหน่งระดับสูงส่วนใหญ่มักจะมาจากการที่เป็นผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทาง นั่นคือในอดีตใช่ไหมคะ ตามบทความนี้เขาพยายามเน้นเช่นนั้นนะคะ แล้วเขาก็บอกว่า สิ่งสำคัญต่อไป นั่นก็คือความรอบรู้ค่ะ ทักษะสำคัญสำหรับโลกอนาคต คือความรอบรู้นั่นเองค่ะ เพราะผลลัพธ์ในอดีตไม่ได้เป็นสิ่งที่จะสามารถการันตีผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตได้ ดังนั้นทุกสิ่งต้องมีการเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลา โดยเฉพาะวิธีคิด ที่นำไปสู่การเป็นผู้รอบรู้ หรือเรียกว่าเป็นผู้รู้กว้างนั่นเองค่ะ เคยมีคำเปรียบเปยโบราณที่กล่าวไว้ว่า ในมือของชายที่ถือค้อน เขาจะมองทุกอย่างเป็นตะปู แต่ถ้าหากชายคนนั้นรู้จักเครื่องมืออื่นๆ เช่น ไขควง หรือประแจ น็อต หรือสกรูหกเหลี่ยม เขาจะมองเห็นด้านอื่นๆ เช่น ถ้าด้านบนมีร่องแคบ ก็จะไม่ใช้ค้อน แต่จะใช้ไขควง หรือหาเครื่องมืออย่างอื่นที่มันเหมาะสมแทน จากคำกล่าวที่ว่านี้ทำให้เราเห็นได้ว่าการรู้จักเครื่องมือเพิ่มมากขึ้น ก็สามารถทำให้เราเข้าใจปัญหาได้ดีขึ้น เชื่อมโยงสิ่งที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน และก็หาวิธีการแก้ไขที่เหมาะสม นั่นก็คือตัวอย่างที่เรามองเห็นภาพได้ชัดใช่ไหมคะ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าการที่เรามีความรู้ลึก หรือมีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านจะไร้ประโยชน์นะคะ ในทางตรงข้าม ค้อนไม่ใช่ปัญหา แต่จากการที่โลกมันเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว ทำให้คนที่รู้จักเครื่องมือหลายอย่าง สามารถที่จะปรับวิธีการคิด ให้สามารถรับมือกับความไม่แน่นอนได้ดีขึ้นนั่นเองค่ะ และที่สำคัญกว่านั้นก็คือ จะต้องมีความยืดหยุ่นและคล่องตัวประกอบด้วยนะคะ คำถามต่อมาก็คือ และต้องทำอย่างไรล่ะ จึงจะเป็นคนที่มีความรอบรู้ ในบทความนี้เขาก็แนะนำนะคะว่า ถ้าต้องการทำตัวเองให้เป็นคนที่มีความรอบรู้ จะต้องทำดังต่อไปนี้นะคะ 1. ให้ความสำคัญกับบริบทของสิ่งที่กำลังทำ และต้องฝึกมองภาพรวมในงานที่ทำ ไม่ใช่เฉพาะเรื่องใดเรื่องหนึ่ง หรือเฉพาะสิ่งที่ทำส่วนเดียวเท่านั้น มาดูตัวอย่างให้เห็นภาพที่ชัดขึ้นนะคะ หากเราทำงานในอุตสาหกรรมน้ำมัน ก็ต้องมองว่าอุตสาหกรรมนี้มีอะไรที่เข้ามาเกี่ยวข้องบ้าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของปัจจัยที่มาส่งผลกระทบ ทั้งสิ่งแวดล้อม เศรษฐกิจ หรือแม้กระทั่งการศึกษาเรื่องการเงินเพิ่มเติม ซึ่งการเรียนรู้เชิงกว้างเหล่านี้ จะทำให้เราสามารถมองภาพรวมได้ดีขึ้น รวมทั้งช่วยให้เราสามารถมีความคิด เชื่อมโยงความสัมพันธ์ของสิ่งต่างๆ ได้ดียิ่งขึ้นค่ะ เพียงแค่เราให้ความสำคัญกับบริบทของสิ่งที่เรากำลังทำ แล้วก็ฝึกมองภาพรวมเป็นสำคัญนั่นเองค่ะ หัวข้อนี้ก็น่าสนใจนะคะ ลองฝึกทำดูก็ไม่น่าจะเสียหายอะไรนะคะ ข้อ 2 ค่ะ ให้มองว่าสิ่งที่ไม่เกี่ยวข้องกันจะสามารถส่งผลกระทบซึ่งกันและกันได้อย่างไร สิ่งที่ไม่เกี่ยวข้องกันสามารถส่งผลกระทบ ซึ่งกันและกันได้ ซึ่งการคิดเช่นนี้จะเป็นการศึกษาการเชื่อมโยงระหว่างอุตสาหกรรม แล้วก็ฝึกการคาดการณ์ถึงความเปลี่ยนแปลงที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคต ว่าสิ่งหนึ่งจะสามารถเข้าไปเป็นอุปสรรคการดำเนินงานของอีกสิ่งหนึ่งได้อย่างไร นั่นก็คือคำแนะนำของบทความนี้นะคะ ที่ต้องการจะพัฒนาตัวเองให้เป็นคนที่มีความรอบรู้ ด้วยเหตุที่ว่าการที่เรามีความรู้กว้าง เปรียบเสมือนการมีอุปกรณ์หลากหลายชนิด ซึ่งแน่นอนว่าจะเป็นผลดีต่อการปรับตัวท่ามกลางสถานการณ์ความไม่แน่นอนได้ดีกว่าเสมอนะคะ ดังนั้นความรอบรู้จึงเป็นสิ่งสำคัญ ตัวอย่างของเจฟเบโซนะคะ ผู้ก่อตั้ง Amazon มหาเศรษฐีอันดับต้นๆของโลก ใครๆก็รู้จักใช่ไหมคะ ที่มีความร่ำรวยของเขาไม่ได้มาเพราะโชคหรือความรู้ในด้านการค้าขายเพียงอย่างเดียวนะคะ เราก็ทราบกันอยู่แล้วว่าเป็นที่ทราบกันดีนะคะว่าการพัฒนาของอินเทอร์เน็ตนั้นสร้างความเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วให้กับโลกใบนี้ ซึ่งเจฟเบโซสามารถสร้างธุรกิจจากการปรับตัวได้อย่างรวดเร็ว เพื่อคว้าโอกาสที่ยิ่งใหญ่เอาไว้ได้ นั่นก็คือเป้าหมายสำคัญใช่ไหมคะสำหรับคนที่มีความรอบรู้ เพื่อให้สู่ความสำเร็จในหน้าที่การงานเป็นคำตอบของในอนาคตนั่นเองค่ะ หลายๆบริษัทที่มีมุมมองก้าวหน้า มักจะเลือกจ้างพนักงานที่มีความสามารถหลากหลาย เพื่อให้บริษัทพร้อมรับกับการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ มาดูตัวอย่างของ Google นะคะ Google มักจะให้พนักงาน ได้มีการเปลี่ยนทีมงานและตำแหน่งอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้การทำงานของพวกเขามีประสิทธิภาพสูงสุด ลิซ่า สเติร์นเฮ เป็นเจ้าหน้าที่สรรหาพนักงานของ Google นะคะ เขาเคยพูดในรายการพอดแคสต์ของ Google ว่า ให้คุณค่ากับพนักงานที่มีความสามารถหลากหลาย มากกว่าผู้ที่มีความรู้เชิงลึก ในตำแหน่งของตนเพียงอย่างเดียว Google เป็นหนึ่งในบริษัทที่มีการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอนะคะ Google จึงมีแนวความคิดว่า ถ้าต้องการจะจ้างพนักงานมาทำงานในตำแหน่งเฉพาะ แล้วบริษัทมีการปรับเปลี่ยนเกิดขึ้น เราต้องหาตำแหน่งอื่นให้พนักงานคนนั้นทำให้ได้ ด้วยเหตุนี้นี่เองนะคะ Google จึงต้องการที่จะจ้างพนักงานมากความสามารถไว้ก่อนเสมอ ถ้าเราเพิ่งเข้าสู่วงการการทำงานได้ไม่นานนัก หนึ่งในคำแนะนำของคุณลิซ่าสเติร์นเฮก็คือ เราควรที่จะทำให้ประสบการณ์ทำงานของเราหลากหลายเข้าไว้นะคะ ความสามารถในการคิดวิเคราะห์ เช่น ทักษะพื้นฐานทางสถิติ และการใช้หลักเหตุผลได้ดีนั้น จะช่วยให้เราได้เปรียบในการแข่งขันร่วมกับผู้คนที่มีความสามารถเชิงลึกอีกด้วยค่ะ นั่นคือคำแนะนำของเจ้าหน้าที่สรรหาพนักงานจาก Google นะคะ จากเหตุผลในบทความที่กล่าวมาข้างต้น ถ้าเราลองมาพิจารณาดูให้ดีก็จะเห็นได้ว่าหนึ่งในความแน่นอนในโลกของเรา ก็คือความไม่แน่นอนใช่ไหมคะ ความก้าวหน้าอย่างรวดเร็วของเทคโนโลยี AI และนวัตกรรมทางเทคโนโลยีอื่นๆ กำลังทำให้ข้อมูลกลายเป็นสินค้าที่มีมูลค่า ความต้องการความสามารถเฉพาะทางตลาดกำลังจะลดน้อยลง ความต้องการของโลกในอนาคต จะไม่ใช่ความต้องการความสามารถเฉพาะทางอีกต่อไปแล้วหรือ เป็นคำถามที่เราต้องคิดกันต่อนะคะ แต่ที่แน่ๆ การที่เราจะรู้ลึกแบบเชี่ยวชาญ หรือรู้กว้างอย่างเป็ด มันก็คงจะมีทั้งข้อดี และข้อด้อยทั้งสองแบบนะคะ ถ้าเราสามารถที่จะรู้ลึกอย่างใดอย่างหนึ่งได้ มันก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะ และถ้าเราเปิดหมวกอีกใบในการรู้กว้างด้วย ก็จะทำให้เราสามารถเชื่อมโยงกับสิ่งที่เรารู้ลึกไปกับเรื่องอื่นๆได้ด้วยนะคะ แค่เราคิดบวกและพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลา เปิดโลกให้เรากว้างไกลขึ้น เราต้องเรียนรู้ตลอดเวลาใช่ไหมคะ เพราะความรู้ในอดีตอาจจะเป็นความรู้ที่เก่าไป เป็นความรู้ที่อาจจะใช้ไม่ได้แล้วในโลกของอนาคต ดังนั้นการเรียนรู้การพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง น่าจะเป็นคำตอบของโลกในอนาคตนะคะ ขอบคุณที่รับฟังแล้วพบกันใน EP หน้า สวัสดีค่ะ